ไปทำไปทำมาทั้งหลังทั้งหน้านี่ก็ทั้งนี้ก็ตกคือกัน ทั้งนี้ก็ตกคือกัน เดี๋ยวเอาขึ้นมาข้างบนก่อน มาลูกพี่ขึ้นมา พอมาว่าทั้งหลังไปหลายแล้ว เออ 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 เออขึ้นแล้วทั้งนาขึ้นแล้ว สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง ไปไหมลูกพี่ มันเข่าใน ไหน
กระดานมันรู้บอกแล้วนะ
เอากันลูกพี่ สลักมันหลุด สลักมันหลุดน้ำ
เออผมรู้จักว่ามันเป็นหลักเล็ก
เอาใส่ก่อนมา
ว่าเดี๋ยวเขาว่าตัวนี้
เขาก่อนดิ ดูไปดูไป ถอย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 
นี่แล้วคือตกกัน
งานติดตัวน้ำกันเบิดอยู่ลูกพี่เลยนี่ ทำงานต่อไปเลยบ่ลูกพี่ไม่เอาขึ้นก่อนบ่ เอาขึ้นก่อนบ่
ไปบ้านนี่สิเออ
เออ ไปลูกพี่ไปไปไปเออ เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป เออพอเดี๋ยวพอได้เอาขึ้นก่อน
ใส่ข้างไป
ย่างย่างอีกหน่อยนึง ไปลูกพี่ไป เออ น่าจะกระดีดแล้วดิ น่าจะดีดแล้วดิ ไปเลยลูกพี่ งานก็ทำไปเลยสู้ก็ตกไปงานก็ทำไป ลืมมาเบิ่งให้เราข้างในบางหัน ถ้าแต่สูงก็ดีฟังผม อืม อืม เคลียร์งานไปด้วยเลยโซ่ขึ้นที่หลังแกว่า
เออก็ได้เนาะ
ป่านนี้ควันก็ยังบ่อยู่รถขั้นพุ่นติ
ฮะ
ควันก็ยังบ่รถ
ไม่ต้องพูดแล้ว ที่รถปิกอัพ
อืม โซ่ขึ้นก่อนลูกพี่ ก็ขึ้น ไงลูกพี่ อืม เอาไงลูกพี่ ตกมาหามันออก
ฮะ
ก็ได้จังฟัง
ที่หยัง
มองไม่มองไม่ชัดนะ
ผมจะว่าสนามมันหมุนกูขับอะไรไปทั้งคุณมันขี่ได้บ่ด่า
ให้มันเข่าสักก่อน ให้มันเข่าสักก่อน
บอกบอกเล่าล่ะแล้วจะไปได้แต่ก็
พี่ไว้หนาย่างก็ไม่ได้ดิ
ลากไว้
ไว้หนาให้ไม่ได้บ่ บ่บ่ได้ข้าง
ไม่ได้ไม่สิตก
ไว้หนาทั้งนี้ หันหน้าทั้งเฮาบ่ได้เตะ
ตอนนี้สูง
ใบหลุดไปแล้วหนึ่งใบเด้อ ยังไม่ขึ้นลูกพี่ มีเติมเสียออกมาเรื่อยๆ โอ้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 
ตาไว้ถึงเรื่องตา ผมเป็นมันตกหัวกัน
ตกมาเลยนะทีนี้นะ เออ ออกไปเลยทีนี้ลูกพี่เอ้ย เดี๋ยวแก้วขึ้นใหม่ มาจะอวยเงาน้ำทางก่อน งานหยาบเลยลูกพี่ที่นี่ ลงไปให้หน้าป่ะลูกพี่ ลงไปให้หน้าเลยลูกพี่อ่ะ ไปลงไปให้หน้าเลยลูกพี่ ลงไปให้หน้าพุ่นละเฮาบัดนี้ ใส่อยู่ให้หน้าพุ่นละ มันจะเหลือบ่นำบ่ลูกพี่ ไปแล้วหนึ่งใบเลย ไปแล้วข้างหน้าไปแล้ว ร่องรอน้ำรุดด้วยลูกพี่ อืม เดี๋ยวค้อนมา
ตีออกกันเลย
เอาออกกันบ่ลูกพี่
ฮะ
เอาออกกันบ่เหยียดเลยบ่
นั่นว่า
เหยียดเลยติ
ยัง ที่ไปมานี่ที่มันนอนว่า ฝากรถไปนี่กันเลยเดี๋ยว
เออมันเป็นยังไง
ก่อนมาดาตีออกนี่
รถที่พักอยู่หน้าเยอะกว่า
ยัง
ระเบียบอยู่
เอากระดาษกับไปส่งไว้เอาคนตัวเขาไม่ได้ที่ย่างไปหรอ
แมนเอามาใส่ไปเอากันมา
ตอนนั้นจะบอกเจ้าไปถ้าจะไปเนาะ
อืมอยากละเนาะมาอยู่หน้าเยอะล่วงกับที่ย่างไปกับที่ย่างไปตัวเนาะ
คน คอมันก็สิรุดคือกัน
อันนี้มันสิรู้หลำเลยตก
แม่นมันรุดออกมามันตกบ่ลืมมาเบิ่งข้างหลังว่าหั่นน่ะ
ว่ามันขัดก็ท่านในเนียนบุ้ยตัว
มันก็สิรุดแล้ว
เอาจังหลักก็ได้
<laughs> เพราะยังหลักบ่ได้นี่ มันคือเอาใบแท็กไปนำเนี่ยใบมันหักนี่ ฮะ ไม่แล้วบ่ ใส่อยู่บ่นี่คือบ่ใส่
มีเงินเหลือเพียง
ลืมมันใส่บ่
ทำแล้วเมียล่ะ เสียบ่มันออกยากคนเอาดินสมเหงาอะไร
อืมแล้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อีก
แล้ว
ตายมันเราดินั่นน่ะ
บ่พอติ
ปลายมันน่ะ บ่ให้เพิ่นมาตัดเอาแล้วมันเสียดายบ่อยากให้มันหักเสียดายไม้ไผ่เลี้ยง
บ่บ่บ่ไผไม่สิมาตัดไผสิมาตัด
เนี่ย
เที่ยวกันน่ะตายมันน่ะแม่บ้านเนี่ยโตพูดไปนั่น ไปทางไปล่องทางนั้นบ่ได้หรือทางนั้น ไปได้
เนี่ย
เมื่อก็เบิ่งแต่ยางนี่แม่นนี่แต่ยางซะมันก็ยัง
ได้หลัง
เอาไฟจูดรวดดิสิเอาไปยังพุ่นอีก
หลุดอยู่นี่ อืม
มันหมาดๆไฟมาต่ำเลย
ไปนะแม่บ้านแม่บ้านเนี่ยแก
บ่เพราะว่าเที่ยวผู้อยากได้ลำมันมันจะบ่มุนเสียไฟเลี้ยงนี่นะ
ไปสิมาเอาอยู่นี่ไม่มีคนมาเอาดอก
พรุ่งนี้ค่อยใส่เด้อพี่น้องเด้อ
มีขันไห้เพิ่นน่ะ
เบิดดอกผู้เดียวว่าแต่ให้
ผู้เดียวจะได้ลำมัน
เออ
หรือว่าม่วนต่อไปซะก็เตะไปเตะไปซื่อๆเนาะ
นั่นแล้วล่ะแม่ก็ว่าที่บอกโตอยู่กับโตกับข้า
เอามันลำงามน้ำเทียมผู้อยากได้ ผู้ใดอยู่นี่สันเขาผู้ใด
มีมีผู้นอนอยู่ได้หลานดิ
เป็นที่เพิ่นเนาะ
ที่แบบโอ้ยตะไปมันหนึ่งเดี๋ยวสิเตมาให้ดอกกันซั่นน่ะ
ที่มาให้แน่
เออเออเออเอาหมดมาแต่ใส่ว่าคือหลายเถอะ
น้ำ
ผู้ใดสิว่าพี่ผู้ใดนี่
ที่ไม่ไม่ถูกไม่มีหวัง
พี่มีดวง อืมคุยแค่นี้
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ
นะ
จบภารกิจไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาใส่ใหม่
แม่เพิ่นว่าเพิ่น
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ